สวัสดีครับดูวิสระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึงของวันสบายสบายครับ อากาศข้างล่างนี่ครับ ดูครับข้างหลังคนเยอะมากครับ ดูครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับอยุธยาครับเดี๋ยวครับ ไปดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวรถติดครับ รถลังไหลมากครับ แน่นอนครับนี่ครับ สถานที่เรามาวันนี้คือ วัดอินทรารามนะครับ เกิดขึ้นครับ กระแสแรงมากครับวัดนี้ครับ เดี๋ยวดูนี้สละผ้ามาดูว่าเกิดนี่ขึ้นข้างในครับ กับคนที่ลั่งไหลมากนะครับโดยความศรัทธาในวัดนี้ครับ มีสิ่งอย่างที่ทำคนมาเยอะขนาดนี้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับ นี่แค่ เป็นน้ำจิ้มครับ คนเยอะมากครับ ดูเล่นรถครับ จ้าลานจอดรถครับเต็มเปี้ยครับ สมกับขนาดวัดครับ วัดอินทรารามครับ นี่ครับดูคนครับ เกิดขึ้นครับวัดกระแสแรงในอยุธยาครับ นี่ครับหางแถวครับคนที่เขาเจ้ามาไหว้และขอพรครับบางคนก็ได้พร ครับ สุดแล้วครับ ให้ดูครับ นั่นครับถึงนู่นเลยครับ โทษครับเขาว่าเราได้ครับได้ใช่ไหมจะขอได้อะไรครับ
โอ้ผมเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาใช่ไหมครับ อยุธยาใช่ไหมคนอยุธยา กระแสมา
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรก
ผมอยู่กรุงเทพเพิ่งบินมา
กระแสแรงมาก
ครับ
2 ชั่วโมงถึงไหม
เหรอ
ครับเมื่อกี้ถามคนที่ขึ้นมาครับ เขาจะมาครั้งแรกครับเขาบอกว่า มาจากกรุงเทพครับ วัดกระแสแรงมากครับ เดี๋ยวไปดูหน้า ทางเข้าโบสถ์วัดครับ คนเยอะมากครับ ครับข้างหน้าโบสถ์ครับจะเป็นรูปปั้นครับ มองดูนะครับ เยอะมากเลย หางแถวจากฝั่งนี้ครับจะไปฝั่งนี้ครับ ไปเข้าในโบสถ์ครับ ไปไหว้พระขอพรครับข้างในครับ
หาห้องน้ำห้องน้ำน่าจะมี
ได้เข้าทุกคนครับได้เข้าทุกคน ผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะไหว้พระในโบสถ์คือเข้าแถวยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะลอดซุ้มประตูโบสถ์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เข้าไปไหว้พระข้างในนะครับ จะลอดซุ้มประตูโบสถ์อย่างเดียวเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองนะครับ
นะครับ
เดินมารอที่ศาลไอ้ไข่ได้เลยนะครับลอดซุ้มประตูอย่างเดียวนะเนื่องจากว่าท่านรอไม่ไหวมีภารกิจจะต้องไปทำหรือจะต้องไปไหว้วัดอื่นต่อนะครับเดินมารอที่ศาลไอ้ไข่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับนำพาไปที่ซุ้มประตูนะครับและสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เพื่อเป็นมงคลนะครับแก่ชีวิตตัวท่านเนาะนะครับ
ครับข้างหน้านะครับ โบสถ์ครับที่คนเข้าไปขอพร
นะครับหน้าศาลไอ้ไข่ได้เลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับ
องค์พระข้างในครับ วัดอินทรารามกับ อยุธยาวัดกระแสแรงมากครับ
สำหรับใคร นะครับที่มีภารกิจเนาะสำหรับใครที่มีภารกิจจะต้องไปไหว้วัดอื่นต่อนะครับ ไปไหว้วัดอื่นต่อกลัวจะไปไหว้ไม่ทันไม่อยากรอหรือรอไม่ไหว เรียนเชิญเลยครับหน้าศาลไอ้ไข่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ พานำไปที่ซุ้มประตูนะครับเพื่อไปสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ
ข้างในจะเป็ นรูปปั้นครับ รูปปั้นเทพครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ตัวท่านเองเนาะนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับท่านใดที่ประสงค์อยากจะไปกราบไหว้
เข้าไปข้างในจะเป็นโบสถ์ครับ ไปขอพร คนก็
ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อมหาประจักษ์
จะ นี่ครับแถวๆครับ
นะครับหลวงพ่อโตนะครับหรือเจอนะนะครับองค์มือนะครับ เข้าแถวเลยครับเข้าแถวได้เลยนะครับ
แต่บางคนก็ถ้ารอบ่ไหวก็ จะไป แค่ลอดซุ้มประตูครับตรงนี้ครับเป็นซุ้มพระอินทร์ครับ
ครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเข้าไปในประตูโบสถ์อย่างเดียวนะครับ
คนเยอะมากครับ
เรียนเชิญที่ศาลเข้าแถวได้เลยด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนสถานศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้านะครับ ตามแถวตรงเนาะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ
นะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการจะเข้าไปไหว้พระนะครับตรงไปด้านในโบสถ์รบกวนเข้าแถวให้ผมนิดนึงนะครับ
ต้องใส่เป็นคิว ที่รอเข้าข้างในครับ คนมาจากหลายจังหวัดแล้วครับ
ดูคนหน้าเป็นหลักนะครับดูคนหน้าเป็นหลัก
กรุงเทพอยุธยาสระบุรี สุพรรณอ่างทองครับ
ดูคนหน้าเป็นหลักนะครับ
ใกล้ๆครับ
นะครับ
นี่ครับ
นะครับเมื่อเข้าแถวเสร็จแล้วนะครับดูซ้ายดูขวาตามแถวตัวเองเนาะด้านซ้ายด้านขวา แถวไหนไม่ครบแปดเติมไม่ครบแปดช่องไหนว่างช่องไหนโหว่แทรกเข้าได้เลยนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ในตัวท่านเอง
จากข้างในครับ
แค่นั้นนะครับ
รอคิวเข้าข้างในครับ
นะครับ นะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่รอไม่ไหวหรือเราคิดว่ารอนานเกินไปนะ ครับ
กระแสแรงอยู่ครับแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ผมเสนอให้แถวหนึ่งคือแล้วปิดประตูโบสถ์ทันทีนะครับ
ขอพรได้ครับคนก็เลยมาขอกันหลายๆคนครับ
เนื่องจากว่าโบสถ์หลังนี้เนาะนะครับมีพื้นที่คับแคบนะครับ
นี่ฟังนี่ครับ คนรอครับ
และมีคนได้แค่จำนวนจำกัดเนาะนะครับไม่สามารถเข้าไปทีละเป็นจำนวนมากได้นะครับ
กระแสแรงมาครับแต่ปีใหม่มานี่ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ หรือการเบียดเสียดกันเนาะนะครับทางวัดจึงต้องจัดระบบแบบนี้นะครับ
สุประตูครับทางเข้าโบสถ์ครับ
แต่ถ้าไม่ถูกใจท่านใดนะครับหรือ
ข้างบนจะเป็นพระอินทร์ครับ
ความสะดวกไม่เอื้ออำนวยนะครับของท่านใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
รูปปั้นสวยนะครับ
อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะครับ
ความละเอียดงานศิลป์สูงจริง เดี๋ยวรอเขากันครับเดี๋ยวรอเวลาครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปเพียงเดียวครับเดี๋ยวเราตามต่อครับแบบว่าถ้าเข้าไปข้างในเราจะ ได้ทำอะไรครับเดี๋ยวตามต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ